สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพามาชมผักบุ้ง ครบกำหนดนะคะ ยี่สิบสอง วันในช่วงกักตัวอยู่บ้านนะคะ ก็ก็วันนี้วันที่ สิบเก้า เมษายนนะคะ เราเราเริ่มปลูกผักบุ้งตั้งแต่แปลงแรกนะคะ ก็คือเราหว่านผักบุ้งโดย โดยไม่ใส่ปุ๋ยคอกก่อนนะคะ แล้วก็พอผักบุ้งอายุประมาณสักเจ็ดวัน แล้วก็ค่อยใส่ปุ๋ยครั้งที่หนึ่ง แล้วก็อีกอาทิตย์หนึ่งเราก็ค่อยใส่ปุ๋ยรอบที่สองนี้ค่ะ แล้วก็ มาจนมาครบวันนี้ค่ะ ยี่สิบสอง วัน ความจริงเราก็ได้เก็บผักบุ้งบ้างแล้วแหละค่ะ แต่ว่า ก็ยังเก็บเรื่อยๆ แต่มาอยากให้มาดูวันที่ ยี่สิบสอง ว่าว่าผักบุ้งโตขนาดไหนแล้วค่ะ แล้วก็ ส่วนแปลงที่สองนะคะ เราหว่านวันที่สี่เมษายน อันนี้ก็สิบเก้า ก็ระยะเวลา สิบหก วันแล้วค่ะ ก็ เราทดสอบโดยหว่านเมล็ดก็คือว่าใส่ปุ๋ยคอกแล้วก็ใส่เมล็ดลงไปนะคะ ก็ผลออกมานั้นนะคะ ก็คือเราใส่เราหว่านชิดกัน เราใส่เมล็ดเยอะมากไป ก็ทำให้แปลงที่สอง แปลงที่สองจะจะชิดกันนะคะ ก็ส่วนแปลงที่หนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเราพามาดูกันนะคะ แต่ว่าก่อนหน้านั้นนะคะ เมื่อวานที่เพาะถั่วงอกใน แบบดั้งเดิมนะคะ ใน ตะกร้านะคะ แล้วก็ใส่ใบตอง แล้วก็ใส่แกลบ แล้วก็โรยเมล็ดถั่วงอกบางๆนะคะ ก็เก็บกินแล้วค่ะ ถั่วงอกได้สามคืน แล้ววันนี้เราปล่อยให้มาถึงคืนวันอาทิตย์ก็ถั่วงอกปรากฏว่าถั่วงอกเป็นอย่างนี้เลยค่ะ มี ขึ้นใบอะค่ะ เนี่ยค่ะ ขึ้นใบเขียวๆเลย ก็อันนี้ก็จะเป็นวันที่สี่เราเพาะเมื่อวันพุธนะคะ วันเมื่อวานวันอาทิตย์เราเราเก็บ เอ้ยเมื่อวานวันเสาร์เราเก็บแล้วแหละค่ะ วันนี้วันอาทิตย์ดูสิคะ ขึ้นใบมาเลย ก็ถือว่ายาวยาวเกินไป แล้วก็ถ้าผัดมันก็จะ ขมๆนิดนึงนะคะ ก็ก็เลยมาโชว์ถั่วงอกสำหรับคืนที่สี่ให้ดูกันในวันนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาชมผักบุ้งของเราต่อนะคะ แปลงที่หนึ่งเราจะมาเก็บผักบุ้งดูว่าได้แล้วยังนะคะ ก็ก็ พามาชมนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้รดน้ำนะคะ ช่วงนี้ฝนตก ฝนตกหนักมากแล้วก็ตกบ่อยประมาณ สี่ห้า ครั้งแล้วค่ะ แต่ แต่เราก็ให้ผักบุ้งได้ใช้น้ำจากฝนด้วยนะคะ นี่ค่ะ แปลงผักบุ้งของเราก็ ยี่สิบสอง วัน ยี่สิบสอง วันแล้วนะคะ ก็จะเห็นจะเห็นต้นที่เป็นแบบนี้ นี่ค่ะ ก็คือว่าเราได้เด็ด เด็ดไปกินก่อน ยี่สิบสอง วันบ้างแล้วล่ะค่ะ เพราะว่า เราจะให้รากงอกมาอีกทีหนึ่งนะคะ ที่เป็นแขนงตรงนี้เราก็เลย เราไม่ได้ปลูกขาย เราก็เลยจะเก็บเก็บแค่ ยอดออกนะคะ แล้วก็ ไว้ลำต้นรากนะคะ เพื่อให้ให้ให้ผักบุ้งได้งอกต่อตรงนี้นะคะ ก็มีมาทางนี้ค่ะ นี่ค่ะเราก็จะ เด็ดแต่ต้นออกแล้วก็ให้แขนงนะคะได้เกิดใหม่อีกทีนึงเราก็แปลงนี้นะคะจากที่ก่อนเราคิดว่าเราหว่านห่างกันนะคะแต่แต่ความจริงแล้วไม่ใช่นะคะก็คือ ก็ยังชิดกันอยู่ดีนะคะส่วนมาดูแปลงที่สองนะคะ เราใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยคอกแล้วเป็นครั้งที่สองถ้าตอนช่วงเย็นๆก็จะมีแมลงสีเขียวๆอะค่ะมาแต่เราเราเป็นปุ๋ยธรรมชาตินะคะเป็นปุ๋ยคอกอันนี้เราจะหว่านชิดกันมากเลยค่ะดูผักบุ้งเราก็เลยเกิดแบบ ชิดๆกันนะคะ อันนี้ก็เพิ่งสิบหกวันนะคะเดี๋ยวครั้งต่อไปเราก็ไม่ต้องหว่าน ชิดกันมากค่ะไม่ต้องใส่เมล็ดเยอะให้ผักบุ้งได้ห่างๆกันแล้วก็จะโตเร็วแต่ว่าอันนี้ดูค่ะ พอชิดกันแล้วก็ยังยังไม่ค่อยสูง ค่อยๆแตกออกนะคะก็มาดูแปลงที่หนึ่งค่ะ อันนี้เราพามาเด็ดผักบุ้ง เรา เราจะเด็ดอย่างนี้เลยนะคะนี่ค่ะ เราไม่ต้องเด็ดเยอะ ก็คือเราจะให้ผักบุ้งได้งอกต่อนะคะ นี่ค่ะ ก็สูงนะคะเอาไปผัดผักบุ้งกินนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เรา แค่รดน้ำแล้วก็ใส่ปุ๋ยคอก แล้วก็มาดูทุกวันเลยค่ะ บางวันเราก็จะเอา อันนี้ค่ะพวกบางทีเราก็จะถอนวัชพืชออกแต่ว่าช่วงนี้ยังไม่ค่อยเยอะเราก็ไม่ค่อยถอน ไว้เก็บยาวๆ แล้วก็ค่อยเอาไว้ให้วัวกิน นี่ค่ะ เก็บผักบุ้งกินเอง ปลอดสารพิษด้วยนะคะ นี่ค่ะ แต่ว่าเรายังไม่ได้รดน้ำนะคะ เราก็เด็ดมาอย่างเงี้ยค่ะ จิ้มกับน้ำพริก ได้เยอะละ นี่ค่ะ นี่ค่ะเราก็เด็ดมาแล้ว มีฟางนิดนึง เรา เราได้ผักบุ้งที่ปลูกเองภายใน ยี่สิบสอง วันเราก็ทำกินในช่วงกักตัวแล้วก็ไม่จำเป็นต้องกักตัวก็ได้เราก็ทำกินเก็บกินไปเรื่อยๆนะคะช่วงนี้ก็พืชผักสวนครัวเราทำเองเนาะมันก็จะปลอด ปลอดภัยแล้วก็ปลอดสารพิษด้วยนะคะเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีแต่อย่างใดเลยนะคะเราใส่แค่ปุ๋ยคอกแล้วเราก็รดน้ำผักบุ้งอาจจะมี มีแบบนี้บ้าง อาจจะแมลงแทะอย่างเงี้ยเป็นใบอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเราก็ ก็ค่อยไปเด็ดออก เป็นผักปลอดสารพิษที่เราปลูกเองนั้นนะคะ ก็หาได้ตามที่บ้านก็คือแปลงเราก็มีไม่มาก แต่ว่าเราอยากใช้พื้นที่ตรงนี้ ลองทำดูในช่วงกักตัวว่าจะเกิดไหม เพราะว่าเราได้ลงคะน้ากับผักกาดเอ้ยกวางตุ้งไปแล้วนะคะ แต่ว่า ไม่แน่ใจว่าจะเกิดไหมแล้วก็ปลูกถั่วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันในรอบต่อไปนะคะ แล้วก็ด้านหลังจะเป็นเห็ดฟาง เราลองทดสอบเพาะดูนะคะ ก็ว่าว่าจะเกิดไหมอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าวันนี้ก็ถือว่าเราทำสำเร็จนะคะ การเพาะผักบุ้งกินเองนะคะ ในช่วงกักตัว ก็อยู่บ้านนะคะ แล้วก็ ทำพืชผักสวนครัวกินเอง เก็บไว้กินเอง ยังไม่ค่อยได้เข้าตลาดจะเข้า ตลาดเมื่อยามจำเป็นนะคะ แล้วก็ซื้อของมา รีดได้การ ส่วนอันนี้นะคะ เราก็มาดูธรรมชาติ ตามบ้านเรานะคะ ผักบุ้งก็ ก็ถือว่าเราไม่ได้ทำขายนะคะ เราเอาไว้กินเอง อันนี้ก็เราก็จะเด็ดมาเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ไปผัดผักบุ้งกินกันนะคะ ก็ก็สำเร็จแล้วนะคะ ผักบุ้ง วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ